รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ เรียกว่าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ย ครึ่งทางของปี สองห้าหกห้า แล้วนะ หลายคนนะยังบอกว่าโอ้โหทำไมยังไม่ดีขึ้นเลยนะ บางคนก็ดีขึ้นแล้ว บางคนเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ในเดือนมิถุนายนนี้ ผมรับประกันเลย หลายหลายลัคนานะครับ ชีวิตจะเปลี่ยนเลเวล เปลี่ยนทิศทางใหม่ เปลี่ยนทิศทางอย่างชัดเจนเลยนะ และในเดือนมิถุนายนนี้การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยเกิดจากเหตุการณ์สำคัญ เจ็ด เหตุการณ์ นะ ดวงดาวมีการขยับปรับเปลี่ยนนะครับ เจ็ด ครั้งนะครับ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว ย้ายราศีนะครับ จากเดิมที่อยู่ราศีเมษจะย้ายไปอยู่พฤษภนะครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ดาวพระพุธจะย้ายราศีนะ เหตุการณ์ที่สองก็คือดาวพระเกต ดาวพระเกตจะมีการย้ายราศีในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ ซึ่งดาวพระเกตนี้เนี่ยก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา จะเป็นตัวส่งเสริมนะครับ อย่างเงี้ยนะ พอมีการย้ายราศีปุ๊บคราวนี้ก็จะส่งเสริมเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานานะ ต่อไปเหตุการณ์ที่สามนะครับ ดาวพระอาทิตย์เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลยนะครับ และสำคัญมากก็คือพอย้ายไปแล้วเนี่ยนะ จะมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะ ราชาโชคคือโชคของพระราชาเลย ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะ จะมีการย้ายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะ พอย้ายเสร็จปุ๊บมีคุณภาพเป็นราชาโชคด้วย จะส่งผลหลายๆอย่างให้กับหลายลัคนาด้วยนะครับ เหตุการณ์ที่สี่นะครับ ดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศี และได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นเกษตราธิบดีเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับอยู่ในราศีพฤษภในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนด้วยเห็นไหมครับมีดาวหลายดวงที่ย้ายแล้วมีคุณภาพด้วยนะเหตุการณ์ที่ห้าคือดาวพระพุธจะมีการย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนและเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะเหตุการณ์ที่หกดาวพระอังคารจะมีการย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนและเป็นเกษตราธิบดีอีกเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับว่าเวลาที่ดาวย้ายแล้วเป็นตำแหน่งที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเลเวลนะครับของชีวิตของหลายลัคนาเลย เหตุการณ์ที่เจ็ดเหตุการณ์สุดท้ายดาวพระเสาร์จะพักองศาคำว่าพักองศาคือการเดินถอยหลังนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนและไปโคจรเดินหน้าอีกครั้งคือสิบเอ็ดตุลาเลย อันนี้เป็นข่าวดีเลยนะครับดาวพระเสาร์เนี่ย ดาวพระเสาร์ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสา ถ้าดาวพระเสาร์เขามีกำลังมากเนี่ยความทุกข์ก็มีมากแต่พอเขาพักองศาเดินถอยหลังเนี่ยกำลังลดลงนะหลายๆคนก็จะสบายขึ้นโล่งใจขึ้น บางคนมีความเครียดความวิตกกังวลมันก็จะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับโดยที่ท่านได้เดินทางมานะครับเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราเนี่ยนะครับได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธานะครับเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะครับและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์นะครับระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยนะครับแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆนะครับถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนาสถิตกันมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับชาวลัคนาสถิตกันเนี่ยดาวประจำตัวคือดาวพระพุธในเดือนมิถุนายนนี้ดาวพระพุธจะมีการย้ายราศีถึงสองครั้งเลยนะครับโดยครั้งที่หนึ่งจะมีการย้ายราศีในวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับจากเรือนมรณะไปสู่สุภะนะครับและจะมีการย้ายราศีอีกครั้งนะครับในวันที่ยี่สิบ หก มิถุนายนนะครับฉะนั้นดาวพระพุธเนี่ยเดินหน้าเต็มกำลังนะครับแล้วก็มีการย้ายราศีด้วยเชื่อว่าชาวลัคนากันเนี่ยจะมีสิ่งดีๆเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องการงานนะครับงานที่ล่าช้างานที่ติดขัดงานที่รอคอยจะแปรเปลี่ยนนะครับเป็นความสำเร็จสมปรารถนาและมีเม็ดเงินอัดฉีดเข้ามาหลากหลายเลยโดยเฉพาะมีดาวพระศุกร์นะครับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนาเป็นต้นไปในเรือนสุภะฉะนั้นใครที่กำลังรอคอยใครกำลังติดขัดใครกำลังอึดอัดใจนะว่าอะไรมันยังไม่ก้าวหน้ามันจะก้าวหน้าในเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเดือนนี้เนี่ยดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินจะมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาหลากหลายรูปแบบนะมีโอกาสได้เงินจากโชคลาภมีโอกาสได้เงินจากงานมีโอกาสได้เงินจากผลตอบแทนของสิ่งที่ได้ลงมือลงทุนไว้นะจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวจะมีโอกาสได้นำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการซื้อสิ่งที่ต้องการไปใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยเรียกว่าสบายใจได้เลยทีเดียวนะครับส่วนใครที่อยากได้เงินนะจะต้องเน้นการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยต้องทวงต้องถามนะเช่นอยากจะได้หนี้เก่าเราก็ต้องทวงหนี้นะต้องคุยหรืออยากได้ค่าคอมมิชชั่นอยากขอเงื่อนไขอะไรก็ต้องคุยเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับมันจะยิ่งช่วยส่งเสริมให้การเงินเนี่ยได้ตามปรารถนาหรือเช่นใครอยากได้เลขเด็ดท่านก็ต้องไปแสวงหาเลขเด็ดนะสายเสี่ยงโชคทั้งหลายนะเพราะการเงินดาวส่งกำลังแล้วเราก็ต้องสร้างเหตุให้ถูกต้องด้วยนะครับจะนั่งรอเฉยๆให้เงินไหลมาก็คงเป็นไปไม่ได้นะ ตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังต้อนรับดาวมฤตยูย้าย ดาวมฤตยูนะครับจัดว่าเป็นดาวบาปเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูมักจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นภัยพิบัติต่างๆนะครับและที่สำคัญดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาสู่ลัคนาถึงเจ็ดปีทีเดียวและการย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบแปดสิบสี่ปี ใครที่กังวลอยากจะรู้ว่าดวงจะเป็นยังไงมาตรวจสุขภาพดวงครึ่งปีหลังกับผมแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
การลงทุนนะครับในเดือนนี้ชาวลัคนากันเนี่ยนะครับ ให้เน้นการลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับสั้นยังไม่ดีนะครับการเล่นระยะสั้นเนี่ยยังมีความผันผวนอยู่มากนะครับชาวกันทั้งหลายนะครับต้องลงทุนระยะยาวนะใครจะลงทุนในหุ้นนะครับให้เลือกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การแพทย์เทคโนโลยีการแพทย์นะครับหรือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับลงทุนแบบนี้มุ่งเน้นการลงทุนระยะยาวเท่านั้น คริปโตเคอเรนซีนะครับก็ยังมีความผันผวนอยู่มากนะครับห้ามลงทุนระยะสั้นเด็ดขาดเลยนะครับต้องระยะยาวเท่านั้นนะครับเป็นการซื้อเก็บรอเวลาให้มันต่ำที่สุดนะอย่าไปเทรดรายวันเทรดรายวันท่านมีโอกาสเสียได้มากกว่าได้นะครับและให้มุ่งเน้นสกุลเงินตะวันตกนะจะมีศักยภาพนะครับแล้วเลือกสกุลเงินที่มีชื่อเสียงนะซื้อเก็บได้นะ การลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจส่วนตัวนะให้เลือกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆสินค้าใหม่ๆของใช้ส่วนตัวเป็น gadget อะไรอย่างเงี้ยนะซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยครับเช่นท่านเทรดนาฬิกาที่ใช้ส่วนตัวเช่นนาฬิกาสมาร์ทวอชเงี้ยวัดขึ้นหัวใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอะไรที่เป็นใช้ส่วนตัวแท็บเล็ตก็ได้หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรที่เป็นเทคโนโลยีอย่างนี้นะครับถ้าอยากจะทำธุรกิจให้ทำด้านนี้จะเกื้อกูลดวงชะตาและได้เงินในอนาคตนะครับ เจ้าเรือนการงานคือดาวพระพุธนะครับอย่างที่บอกไปแล้วจะมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วและมีการย้ายราศีถึงสองครั้งนะครับฉะนั้นใครที่งานล่าช้าอยู่งานยังไม่เป็นไปตามแผนในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับงานจะเดินหน้าสำเร็จตามแผนเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ขับเคลื่อนอย่างมีพลังเลยนะครับและช่วงกลางเดือนจะมีดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นราชาโชคอีกนะฉะนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสินค้ามือสองใครทำงานเกี่ยวกับ renovate ไป renovate บ้านหรือซื้อรถมาซื้อมามา modify แล้วก็ขายใหม่ renovate บ้านขายใหม่อะไรที่เป็นอย่างนี้นะครับจะได้เงินดีมากหรือใครที่ไปทำงานด้านช่วยเหลืองานที่ปรึกษาธุรกิจงานสนับสนุนงาน support ก็จะก้าวหน้าดีมากเลยนะครับอันนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยต้องระวังอย่างหนึ่งเวลางานก้าวหน้า ต้องมีความรอบคอบต้องมีสติสัมปชัญญะจะเซ็นสัญญาอะไรจะซื้อขายอะไรทำสัญญามีงานไปทำสัญญาก็ต้องรอบคอบนะครับนี่ต้องรอบคอบตรวจสอบข้อมูลให้ดีนะเพราะเวลาเจ้าเรือนการงานเดินหน้าแล้วเนี่ยนะงานเข้าเยอะก็ต้องดูเงื่อนไขต่างๆให้สมบูรณ์นะครับ และปลายเดือนดาวพระพุธจะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงานด้วยงานจะสำเร็จสมปรารถนาหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะครับ เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะ จองด่วนจำนวนจำกัดนะครับหมดเขตรับสมัครสามสิบมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ ไลน์ at OpenDown หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ในเรื่องความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจะมีรักที่หวานชื่น ให้พากันไปเที่ยวกันอีกนะครับจะยิ่งเสริมความรักให้คนที่มีคู่นี่หวานชื่นสบายใจนะส่วนคนไม่มีคู่มีโอกาสได้พบรักคนถูกใจนะเป็นแบบรักแรกพบนัดเดทกันแล้วถูกใจใช่เลยคนนี้ที่ตามหามานานอย่างนี้นะท่านก็ลองดูแล้วกันนะ สุขภาพ ให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับแผลอักเสบ หรือกล้ามเนื้ออักเสบ ผิวหนังผื่นคันโรคอักเสบเรื้อรังอะไรต่างๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับบางคนไปออกกำลังกายเฉยๆอย่างเงี้ยเจ็บขึ้นมาแล้วก็เจ็บยาวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเป็นกล้ามเนื้ออักเสบเป็นแผลอักเสบหรือผื่นคันอย่างเงี้ยเกาไปเกามาโอ้เป็นแผลอักเสบขึ้นมาอย่างนี้ให้ระมัดระวังไว้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนากัน ให้ไปถวายประทีปโคมไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือ ถวายเทียนอย่างนี้ก็ได้นะครับไปฝึกทำสามห้าแปดด้วยนะไปดูที่ช่อง YouTube ของอาจารย์เนี่ยนะครับแล้วก็กดที่ playlist ดูหมวดธรรมะธรรมนิมิต อี พี ที่แปดฝึกทั้งสองอย่างนะครับจะได้เป็นมงคลแก่ตัวเองนะครับ เลขมงคลนะครับเตรียมให้สำหรับคนที่ จะใช้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเช่นจะไปสัมภาษณ์งานวันไหนจะเซ็นสัญญาวันไหนจะซื้อของวันไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้สำหรับสายเสี่ยงโชคใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับก็ไปดูหมวดเสี่ยงโชคเป็นรายการเสี่ยงโชคโดยเฉพาะนะครับไปที่ช่อง YouTube ของผมกดที่ playlist และดูที่หมวดโชคลาภนะครับจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะครับดูแล้วก็นำเลขมา mix and match กันแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับตัวเลขนะครับหนึ่ง สี่ หก ห้า เก้า ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับมีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลง่ายๆใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ